ทุกคนแล้วก็มีปืนอัพเลเวล8หนึ่งกระบอกเลเวล7หนึ่งกระบอกครับทุกคนคือซองแบบว่าโอ้โห คือจัดเต็มเลยครับผมสำหรับไอดีนี้นะครับทุกคนก็ตึงๆเลยครับผม MPC 0นะทุกคนดูดิ เช็ดเอาเรื่องอ่ะทุกคน โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านดีอากู๊ดไอดีช็อปนะครับน้องๆนะก็วันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะทุกคนก็มีโค้ดมาแจกถึง2โค้ดเลยนะครับน้องๆฮะก็ก่อนจะไปดูนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคนก็นะครับผมสำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็นี่ครับทุกคนก็ตรงนี้นะผมให้ใส่อะไรก็ได้ที่จำไม่ได้ด้วยนะทุกคนที่จำไม่ได้นะทุกคนแล้วก็สามบรรทัดล่างให้ใส่อะไรก็ได้นะผมเหมือนกันนะให้ใส่เหมือนกันสามบรรทัดล่างเลยนะครับทุกคนก็นะผมฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มา นี่ทุกคนเรียบร้อยนะทุกคนมันก็จะเด้งเข้ามาในหน้านี้เลยนะครับน้องฮะก็ มาดูกันนะผมก็มาดูตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนเลื่อนๆตรงนี้นะทุกคนมันก็จะมีนี่ทุกคนเป็นไง ก็จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับผม1โค้ดนะทุกคนก็นะครับผมจะมีเดี๋ยวเอาโค้ดไปใส่กันนะทุกคนก็เอาตรงตะกี้ไปใส่กันแล้วก็จะมีโค้ดตรงนี้นะผมก็ใครที่มองไม่เห็นนะผมก็เดี๋ยวพี่จะเอาขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะครับผมเป็นโค้ดที่2นะทุกคน นี่ครับผมก็เรียบร้อยนะทุกคนก็มาดูกันนะ ทุกคนหุยทุกคน น้องๆได้อะไรกันบ้างนะผมคอมเมนต์กันด้วยละกันนะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะทุกคนเดี๋ยวนี้พี่จะจัดเป็นนารูโตะละกันทุกคนเกมนารูโตะนะทุกคนใครที่บอกว่านะครับผมไม่รู้จะอะไรก็ลองเลือกดูเอากันได้นะครับทุกคนก็ลอง ดูนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้พี่จะจัดนารูโตะละกันนะทุกคนเกมนารูโตะครับผมไป เฮ้ยทุกคนสำเร็จแล้วนะทุกคนนี่ครับผมมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับน้องๆฮะก็ นี่เลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวพี่เข้าไปรีวิว ID ให้ดูดีกว่าทุกคนว่ามันจะตึงขนาดไหนนะทุกคนไปดูพร้อมกันนะทุกคน โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ผมพี่ก็อยู่ในรีวิวเรียบร้อยนะครับทุกคนก็ นี่ทุกคนก็จะเป็นนี่ครับทุกคนก็จะมีชุดนารูโตะด้วยแล้วก็จะมีชุดซาสึเกะด้วยนะครับทุกคนพี่ก็ใส่หัวนารูโตะมาแล้วก็ใส่เสื้อซาสึเกะมานะครับทุกคนนี่แล้วก็มีหมัดนะผมเป็นหมัดพันปักษานะครับทุกคนกางเกงปีกนกนะครับทุกคนแล้วก็มีปืนอัพเลเวล8หนึ่งกระบอกเลเวล7หนึ่งกระบอกครับทุกคนคือซองแบบว่าโอ้โห คือจัดเต็มเลยครับผมสำหรับไอดีนี้นะครับทุกคนก็ตึงๆเลยครับผม MPC 0นะทุกคนดูดิ เช็ดเอาเรื่องอ่ะทุกคน คือเท่อะพี่ว่ามันเท่เลยอะทุกคน แล้วก็มีท่านี้ด้วยทุกคนดูดิถ้า เล่นกีตาร์นะทุกคนโคตรเท่อะโคตรตึงอะ <laughs> เนี่ยตึงเลยตึงเลย ตึงตึงแล้ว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  นี่ทุกคน ประมาณนี้เลยครับ ทุกคนก็มีท่าคู่ด้วยนะ มีท่าคู่แบบคู่สาวๆด้วยทุกคน ก็เป็นไงตึงปะล่ะ นะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับพิกัดนะอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่เห็นคอมเมนต์นะผมให้กดคำว่าล่าสุดเลยนะครับทุกคนโอเคครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้พี่ bye bye ครับทุกคน